ฟางบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วย เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดระนอง เมื่อสักประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่า บ้านสุสานเจ้าที่นะตอนนี้กำลังรอการติดต่อของน้องฟางอยู่นะฮะชื่อเรื่องน่าสนใจครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าบ้านสุสานเจ้าที่ ผมพยายามเดานะว่าทั้ง 3 อย่างเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับตอนนี้กำลังรอการติดต่อของน้องฟางอยู่ ผมฝากไว้ด้วยนะฮะกับใครที่กำลังมองหามืออาชีพ ในการเขียนโปรแกรมฝากไว้ด้วยนะฮะกับ workbythai.com นะครับบริษัทรับเขียนโปรแกรมแล้วก็ออกแบบเว็บไซต์รับรองโดยกระทรวงพาณิชย์ ตรงกลุ่มเป้าหมายตรงทุกความต้องการ โดยทีมงานมืออาชีพประสบการณ์กว่า 10 ปีครับ แล้วก็ฟรีค่า maintenance 1 ปีเต็มครับ สามารถโทรไปได้เลยนะ 24 ชั่วโมงนะครับ ที่ 02 102 4291 หรือว่าคลิก workbythai.com นะครับ ย้ำนะฮะ ต้องที่ workbythai.com เท่านั้นครับ น้องฟางอยู่ในสายไปที่เรียบร้อยใช่ไหมสวัสดีครับฟาง
สวัสดีค่ะ
พี่นัทนะ
ค่ะพี่นัท
ฟางตอนนี้ฟางอยู่แถวไหน
อยู่ที่ระนองค่ะ
ระนอง สัญญาณการรับฟังรายการ The Shock ที่ระนองเป็นยังไงบ้าง
หนูไม่แน่ใจหนูฟังในเฟซอะค่ะพี่
ฟังในเฟซเห็นหน้าค่าตากันชัดเจนเนาะ
ค่ะ
นะฮะจากที่เคยนั่งฟังคุณผู้ฟังทางบ้านเล่า วันนี้เปลี่ยนการเป็นเราเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามหน่อยว่าตื่นเต้นหรือเปล่า
ก็มีบ้างนะคะพี่
มีบ้างนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ฟางตอนนี้ฟังอยู่กับใครครับ
อยู่กับแฟนค่ะ
อยู่กับแฟนสองคนแล้วแฟนอยู่ข้างๆปะเนี่ย
อยู่ค่ะกำลังทำงานกันอยู่ค่ะพี่
พี่ถามเรื่องแรกเลยฟางใส่ small talk ป่ะครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่นะเสียงมาดูก้องๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เปิดลำโพง
ปิดลำโพงเลยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะฟังกันไม่รู้เรื่อง
ได้ค่ะพี่ปิดแล้ว
คือแฟนอยากฟังด้วยถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
บอกว่าแฟนเนี่ยลงไปข้างล่างไปเปิด YouTube ฟังก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเสียงที่เราเล่ามันจะไม่ชัดเจน
ค่ะค่ะค่ะพี่
นะฮะแล้วสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
สงกรานต์ไม่น่าจะได้เที่ยวอะค่ะน่าจะพักอยู่บ้าน
อยู่กับครอบครัวเนาะ
ค่ะงานเยอะด้วยค่ะพี่รับงาน
นะฮะ เหรอเอาหาเวลาพักผ่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
เรื่องนี้ครับชื่อเรื่องน่าสนใจมากตั้งชื่อเรื่องว่าบ้านสุสานเจ้าที่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นประสบการณ์ที่ฟางไปเจอมาที่บ้านในจังหวัดระนองก็คือบ้านหลังนี้ที่อยู่ปัจจุบันป่ะ
เออไม่ค่ะพี่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ
อ๋อไม่นะไม่นะ โอเคย้ายแล้วนะฟางลองนึกย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่แล้วหน่อยครับฟางไปเจออะไรมาเล่าให้พี่นัทฟังหน่อยเล่าให้แฟนรายการ
ค่ะ ค่ะ
The Shock ฟังหน่อยทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องว่าบ้านสุสานเจ้าที่ครับ
ก่อนอื่นนะคะหนูขอเกริ่นก่อนนะคะพี่คือ บ้านหลังนี้นะคะ <laughs> เป็นบ้านที่เหมือนเป็นตัวบ้านบ้านเดียวอะค่ะที่ว่าเขาปล่อยให้พี่อีกคนนึงซึ่งเป็น
อืม
ลูกพี่ลูกน้องของฝั่งพี่ชายอะค่ะฝั่งแฟนพี่ชายอะอ่ะเขาไปเช่าไงแต่ว่าที่หนูได้ไปเจอคือหนูไปช่วยย้ายบ้านช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
อ่าแล้ว พี่คนนี้ค่ะก่อนที่เขาจะไปอยู่บ้านหลังนี้ค่ะคือบ้านเก่าของเขาอะอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะพี่
ครับ อา
คือเขาก็เจอเรื่องแบบนี้เขาทนไม่ได้เขาก็เลยไปเจอบ้านไปย้ายเพื่อจะไปอยู่บ้านหลังเนี้ยค่ะที่หนูจะเล่าอยู่เนี่ยค่ะ
อะยังไงเชิญเล่าเลย
ก็คือว่าอย่างนี้นะคะพี่หนูไปช่วยขนของจากบ้านจากหมู่บ้านหนึ่งมาบ้านหลังใหม่ที่เขาไปเซ็นสัญญาไว้8
ครับ
เดือนนะคะพี่
อืม
แล้วคราวนี้ก็ในการย้ายบ้านครั้งนี้คือบ้านมันหลังใหญ่อะค่ะก็ไปกันเยอะมากไปกัน เฉพาะ ในบ้านหนูเนี่ยก็ประมาณ เกือบ10 คนนะคะพี่ที่ไปช่วยค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็มันจะมีโซน ก่อนอื่นเลยนะคะพี่เข้าไปหน้าบ้านเนี่ย คือ ถ้าเรามองจากข้างนอกเนี่ยก็เป็นบ้านหลังปกติที่มีโรงจอดรถอะไรคือมีสวนหน้าบ้านคือบ้านมันร่มรื่นมากค่ะพี่
อืม อา
แต่พอเข้าไปในบ้านปุ๊บ มันก็อีกแบบนึงเลยค่ะพี่
ครับ
คือมันไม่ใช่บ้านที่เราเคยอยู่อะค่ะคือบ้านเนี่ยปกติมันจะมีบ้านมีห้องหนึ่งห้องสองห้องสามอะไรก็แล้วแต่แล้วครัว
เออ เออ
ห้องน้ำอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะพี่แต่บ้านหลังเนี้ยเข้าไปปุ๊บเป็นบ้านห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องแต่งตัว
ครับ
แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามกับห้องแต่งตัวค่ะพี่เป็นเหมือน เขาเหมือนที่ทางมันอะเท่ากับโลงศพคนจีนนะคะพี่แต่เขาเอาตู้บังไว้
ด ทางไปไหนอะ
เขาอยู่ในตัวบ้านที่ว่ามันจะมีฝั่งนี้เป็นห้องน้ำไอ้เป็นห้องนอนกับห้องแต่งตัวถูกไหมคะพี่
อา
แล้วก็อีกฝั่งบ้านอะก็คือในตัวบ้านนะคะพี่อีกเหมือนประมาณว่าเขาทำไว้สองฝั่งอย่างเงี้ย
อืมมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอาโอเค
ใช่ค่ะ
ฝั่งซ้ายคือบ้าห้องที่เป็นห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัว
แต่ว่า ใช่ค่ะ
ฝั่งขวาเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเป็นเหมือนตู้บังไว้อะค่ะพี่แต่ว่าพวกหนูปีนขึ้นไปดูอะข้างหลังอะเป็น
อา
มันมีเหมือนโลงศพคนจีนนะคะพี่เป็นสี่เหลี่ยมอะอยู่ในนั้นนะพี่พวกหนูก็กลัว
อืม เออ
<laughs> ก็เลยรีบวิ่งลงมาดูก็คือด้วยความซนนะพี่
เออเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ฟางใจเย็นๆนะเรื่องฟางน่าสนใจมากฟางค่อยๆเล่าตั้งสติดีๆอะโอเค
ค่ะ ก็คือว่าหนูกับน้องหนูเนี่ย
อืม
คือหนูอะ น้องหนูเนี่ยเขามีลูกสาวคนหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นลูกเขาอยู่เป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณ2 ขวบ
ครับ
แล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่ซนชอบปีน <laughs> ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อา
และเห็นว่ามันแปลกไงเพราะว่าทำไมตรงตู้อ่ะมันเป็นช่องเล็กๆเหมือน เป็นช่องแคบๆอะค่ะพี่
อา
หนูด้วยความที่ซนอ่ะหนูก็เลยชวนน้องหนูว่าเอาเก้าอี้มาหน่อยจะดู
เออ
ด้วยน้องหนูก็มันก็รู้นิสัยหนูพี่หนูมันก็เอาแบเก้าอี้มาหนูก็ปีนขึ้นไปดู แล้วเป็นเหมือน เป็นถ้าสมมติพูดภาษาชาวบ้านคือเหมือนเตียง3 ฟุตแล้วก็มีรูลงไปอะพี่เหมือนแบบว่าไม่ได้ตั้งที่นอนอะ
อาครับ
เป็นไม้กั้นข้างๆอะค่ะพี่แล้วหนูก็
ครับ
หนูก็ไม่ได้พูดอะไรหนูก็ลงมาแล้วก็ไปช่วยเขาจัดในครัว
อา
และในระหว่างที่เราจัดในครัวเนี่ยพี่หนูขอบอกอีกนิดนึงนะคะหนูไม่เคยเห็นบ้านหลังแบบลักษณะแบบนี้ไงก็คือว่า
ครับ
พอเข้าไปในครัวปุ๊บ มันส่วนมากเนี่ยถ้าจะเป็นประตูออกข้างนอกอ่ะก็คือออกข้างนอกเลยถูกไหมคะ
เออเออ
แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นครัวสองชั้นนะพี่นึกภาพออกปะ
ครับ
คือว่ามันเป็นครัวหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนเขาต่อเติมข้างหลังเป็นครัวอีกทีนึงอะค่ะพี่ยาวๆอะ
เออเออ
แล้วไอ้ตรงไอ้ยาวๆข้างหลังเนี่ยเขาหันหน้าไปทางลงจอดรถอะค่ะพี่เป็นประตูอันนี้คือปกติถูกไหมคะ
อืม ครับ
แต่พอเดินออกไปตรงนั้นอะตรงข้ามอะค่ะพี่มันจะเป็นห้องน้ำข้างนอกอะอีกสองห้องเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำ
อา ครับ
แล้วในระหว่างตรงข้ามกันเนี่ยในระหว่างตรงนั้นอะเขาทำประตูข้างหลัง แล้วก็ตรงลงจอดรถอีกอะค่ะพี่เหมือนเป็นทางผ่านอีกอะแต่หนูไม่เข้าใจว่าไอ้ตรงนั้นอะให้ใครเดินไง
อืม อา
เพราะมันข้างหลังบ้านเนี่ยมันเป็นต้นไม้เป็นอะไรหญ้ารกๆอะค่ะพี่คนดูไม่ออกอะว่าข้างหลังอะเป็นอะไร
ครับ อา
ตรงลักษณะบ้านมันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ เป็นเหมือนเป็นบ้านซ้อนบ้านอีกหลังนึงอะ
ครับ
เหมือนเขาเติมขึ้นมาเติมขึ้นมาอย่างเงี้ย
อา
แล้วหนูด้วยความที่หนูเป็น เด็กบ้านนอกอะค่ะพี่แม่หนูกินหมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เดินไปเที่ยวหลังบ้านปุ๊บไปเห็นไอ้หมากอะค่ะพี่มันหล่นลงมาไงหมากต้นหมากอะมันมีต้นหมากอยู่ใช่ไหมคะ
อา
หนูก็เดินไปเก็บหมากเก็บใส่กระสอบเก็บมาประมาณ เกือบ30 ลูกอะค่ะพี่
อืม
หนูก็เก็บแล้วก็เดินไปเก็บพวกผักเลี้ยงผักหวานที่
ครับ
เขาปลูกไว้ตามบริเวณบ้านนะคะพี่ก็เก็บมาก็มาทำอาหารกินกัน
อืม อืม
ก็สรุปวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราก็อยู่กันอ๋อแต่ว่าก่อนที่ว่าหนูจะกลับบ้าน
อา
คือตรงข้างบ้านอีกฝั่งนึงอะค่ะพี่มันจะมีโรงจอดรถอยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าเราเดินเข้าบ้านถูกไหมคะ
อา ครับ
มันจะมีโรงจอดรถอยู่ซ้ายมือแล้วก็มันจะมีแท้งน้ำเล็กๆอะค่ะสองแท้งอยู่ขวามือข้างบ้านอีกฝั่งนึง
อา
น้องเขยหนูเนี่ยกับเพื่อนหนูอะลงไปล้างในแท้งอะค่ะพี่
อา
แล้วก็คือเขาจะมีเชือกปีนขึ้นปีนลง
ครับ
ใช่ไหมคือไอ้เชือกคือปกติอะมันขึ้นลงคือปกติอยู่แล้วพี่ผู้ชายอะเขา มันปกติเขาก็ทำของเขาอยู่ประจำไงแต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะพี่ก็คือว่า
อา
ตอนลงอะลงแบบปื๊ดเหมือนคล่องแคล่วสบายสะดวกสบาย
อา อา
แต่พอตอนขึ้นเนี่ยพี่ขึ้นไม่ได้
เพราะ
ไม่รู้ไม่มีสาเหตุ
อ้าว
แล้วก็ตรงนั้นแบบเด็กๆกันทั้งนั้นเลยวัยรุ่นกันทั้งนั้นไม่มีใครแบบรู้เรื่องแบบนี้ไงคะพี่
อา อา อาๆ โอเค
ทำก็สักประมาณเขาติดอยู่ในนั้นประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะค่ะ
โอ้โฮอืม
จนแบบว่าเพื่อนหนูอะโทรมาหาหนูอะพี่แบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
อา
หนูก็พี่หนูก็เลยโทรไปหาแม่บอกแม่เนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แกบอกว่า ให้จุดเทียนบอกพระที่บ้านเลยจุดธูปจุดเทียนไหว้พระแล้วก็ขอเขา
ครับ อืม
เพราะเราอะเข้าไปอยู่เรายังไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไหว้กันอยู่พักนึงอะค่ะพี่ประมาณ15 นาที
อา
น้องเขยกับเพื่อนหนูมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วคือขึ้นกันสบายมากอะ ก็ไม่ได้พูดอะไรกัน
อะ แล้วได้ถามเขาไหมว่าเขาขึ้นมาด้วย ลักษณะยังไง
คือณตรงนั้นพี่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลย
อา
หน้าซีดเป็นไก่ต้มกันหมดแล้วอะค่ะ
อาครับ
แล้วก็กลับบ้านกันปกติ
อืม
แล้วก็ไปกินข้าวกินอะไรแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ คือเหมือนกลับมานอนที่บ้านนะคะพี่
อา
อ๋อหนูข้ามไปช็อตหนึ่งก็คือว่าตอนที่หนูเข้าไปตรงตอนที่หนูไปเก็บหมากหลังบ้านนะพี่
อา ครับ
หลานสาวว่าลูกของน้องสาวหนูที่อายุ2 ขวบอะ
อา
คือน้องสาวหนูพาไปอาบน้ำที่ในห้องน้ำถูกไหมคะพี่
ครับ
แล้วน้องหนูว่าอาบให้ลูกมันเสร็จก็ให้ลูกมันออกมาให้
อืม
คือไปบอกว่าเนี่ยไปบอกป้าปูแต่งตัวให้หน่อยอะค่ะประมาณเนี้ย
อา
แล้วเขาก็วิ่งออกมาแล้วไปดึงชายเสื้อเจ้าของบ้านนะคะแล้วบอกว่าป้าเปี้ยวป้าเปี้ยวนั่นน่ะผีชี้ไปตรงหน้าต่างนะพี่
อา
ป้าเปี้ยวป้าเปี้ยวนั่นน่ะผี
ครับ
เขาชี้ไปตรงหน้าต่างตรงในครัวค่ะพี่
อืม
แล้วพี่เปี้ยวเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็ถามว่าเอ้า มันเป็นยังไงอะลูก
อา
นั่นน่ะผีจริงๆน้องอะไม่โกหกและเด็ก2 ขวบว่าพี่เพิ่งหัดพูดอ่ะ
ครับ อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็หลังจากนั้นก็กลับบ้านอะไรใช่ค่ะ
ก็ผ่านไปอืม ครับ
แต่ พี่เจ้าของบ้านคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยชอบอัดเสียงเพราะว่าเขาอยู่กัน2
ครับ
คนแม่ลูกถูกไหมคะ แล้วถึงอันเนี้ยลูกเขาอะตอนเขาจะนอนเขาบอกว่าประมาณเวลาประมาณ3 ทุ่มอะค่ะพี่
ครับ
ลูกเขาอะพูดขึ้นมาบอกว่ามาม่ามาม่าตรงแอร์มีผู้หญิงอะห้อยหัวลงมาผมยาวมากๆเลย
อืม อืมๆ
ผมยาวเหมือนลูกเลยเขาพูดอย่างนี้
ครับ
แล้วแบบ มันมีเสียงแบบเหมือนตุ๊กแกค่ะพี่แล้วพี่เขาบอก
อา
ไม่มีอะไรหรอกลูกเนี่ยคงเป็นเสียงตุ๊กแกคงเป็นตุ๊กแกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาก็เหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็อัดเสียงทิ้งไว้ แต่ว่าคือพวกเราเนี่ยเหมือนจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือว่าถ้าสมมติว่าย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่เราไม่คุ้นนะพี่จะอัดเสียงตั้งไว้อาทิตย์นึงโดยที่เราไม่ฟังเลย
เดี๋ยวนะอัดเสียงบรรยากาศในรอบบ้านนั่นแหละนะ
อัดเสียง ไม่ค่ะคืออัดเสียงหน้าที่นี้หมายถึงว่าเราไม่ได้นึกถึงผีนะคะพี่ เรากลัวคนมากกว่าไง
อ่า
ถูกไหมคะพี่เพราะว่าคนอ่ะ
เดี๋ยว โอเคพี่กำลังขยายความว่าไอ้การอัดเสียงเนี่ยเอาโทรศัพท์มาอัดเสียงไว้หรือว่าไงครับ
คือ ค่ะ เอาโทรศัพท์มาอัดเสียงไว้อะค่ะพี่
อืมโอเคๆเพราะไม่ได้กลัวผีอยากจะดูว่ามีโจรหรือเปล่าอา
ไม่ได้กลัวคนใช่ ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ เหตุการณ์นี้ก็เงียบไปนะคะพี่
อืม
ก็เงียบไปสักพักพอครบ7 วันเนี่ย คือพี่เขาก็มาเที่ยวที่บ้านปกติอะค่ะพี่แต่วันที่7อะพี่เขามานั่งตั้งแต่เช้า
อา
มานั่งคุยปุ๊บแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า เนี่ยครบ7 วันแล้วเอาเสียงมาฟังกันเขาก็พูดก็มาฟัง
เออ
พอขึ้นต้นปุ๊บเปิดใช่ไหมพี่ประมาณ 2-3 วิแรกอะได้ยินเสียงลากโซ่เลยค่ะ
ครับ
เสียงโซ่อะที่ว่าเราลากไปตามพื้นนะพี่
อ้อ
แล้วก็เสียงประตูแบบปึ้ง แล้วก็แบบเสียงเคาะหน้าต่างอะไรเงี้ยแบบ เสียงแบบเนี้ยเสียงแบบเหมือนเราเคาะหน้าต่างอะไรเงี้ยค่ะ
อ้อๆๆๆครับ
แล้วคือตลอดทั้งคืนตลอดทั้งคลิปอะค่ะพี่ไม่มีการพักเสียงเลยอะ
อืม
เหมือนเป็น sound effect ทั้งเรื่องหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้องเป็นหนังผีนะ
อ้อ ครับ
มันก็จะประมาณนั้นเลยจริงๆอะ
อา
แล้วแบบ พี่เขาก็นั่งหน้าซีดเลยนะคะพี่ตอนแรกนั่งฟังก็แบบ
ครับ
นั่งหัวเราะกันอยู่พอสักพักหน้าเริ่มถอดสีแล้ว
อา อา
แล้วน้องสาวหนูเป็นคนที่จิตอ่อนมากเลยนะคะพี่
ครับ
เขากลับมาจากทำงานวันนั้นเขากลับมาก่อนจะถึงบ้านนะคะเขาไปล้มรถมายังไงไม่รู้
อา อา
เขาไปล้มมอเตอร์ไซค์มาค่ะพี่
ครับ
คือปกติเขาขับทุกวันไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยอะไรเลยนะคะ
โอเคมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุแล้วยังไงเขาเจออะไร
ใช่เราก็ไม่ได้คิด
อืมๆๆครับ
ถึงตรงนั้นใช่ไหมคะเขามาบ้านปุ๊บเขาบอก แม่หนูว่ามาลูกอะไปล้มรถมา แล้วคราวนี้แม่ถามว่าเอ้า โง่เองอะไรอย่างเงี้ยคือผู้ใหญ่พี่พูดกันเล่นๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ล้มได้ไงอ่ะไม่รู้ใครเนี่ยมันดึงหลังรถนั่งหนาหลังรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อา
ดึงอยู่นั่นแหละดึงล้อฟรีอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
อา อา อา
อ่ะก็ไม่ได้คิดอะไร พอสักพักเขาไปอาบน้ำอะค่ะพี่พอเขาอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จ เขากรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ
เพราะ
ก็ไม่มีสาเหตุตอนแรกไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยนะพี่ก็คือว่ากลางวันนะคะนี่ที่หนูพูดถึงคือกลางวันนะคะ
อ้าว อา ครับ
เขากรี๊ดตอนนั้นทุกคนแบบว่าตกใจคือมันล้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันอ้วนมากค่ะพี่
อา
แล้วคราวเนี้ยลุงหนูเนี่ยเขาเป็น <coughs> ร่างทรงของพ่อพานบุญ
อา
คือที่บ้านหนูเนี่ยจะนับถือพ่อพานบุญใช่ไหมคะ
ครับ อา
<coughs> แล้วแกก็เดินมาเดินมาดูว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร่างก็ประทับตรงนั้นเลย <laughs> คือถ้าว่าเราเขาเรียกว่าคือจับร่างตรงนั้นเลยอ่ะก็จับที่บ้านหนูโดยที่แบบไม่มีการเรียกไม่มีการอะไร
อา อืมอืม อา
มาโดยแบบไม่ได้นัดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
แล้วก็พอสักพัก แกก็บอกว่า ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะแกพูดขึ้นมาไม่ไอ้น้องหนูว่านั่งอยู่คือเขาโดนผีเข้าอันนั้นเราเริ่มรู้แล้ว
อืม ใครโดนผีเข้าเดี๋ยวก่อนใจเย็น
น้องหนูอะ
อ่าน้องหนูโดน
ไอคนที่ไออ้วนที่กรี๊ดเมื่อกี้
อ่า เขาอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะตอนที่เขาล้มลงไปที่เขากรี๊ดเนี่ยตอนนั้นเขาโดนผีเข้าถูกไหมฮะ
นั่งอยู่พักนึงอะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่แต่พวกเราไม่รู้เรื่องไงพี่
อาโอเคแล้วพอมานั่งกลางบ้านเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วยังไงต่อ
เรามารู้ตอนที่ใช่ ตอนที่ลุงหนูร่างจับใช่ไหมคะแล้วเขาก็เดินไปเขาเดินไม่ถึงตัวนะพี่เขาเดินไปห่างกันประมาณ20
อืม
เมตรนะคะ
ครับ
เขาเดินไปแล้วเขาก็แบบ เขาก็พูดขึ้นมาเขาบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ
อา
นี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะ
ครับ
แล้วแบบทุกคนก็มองหน้ากันแล้วเขาก็แบบ เหมือนวันนั้นนะพี่เหมือนวันเป็นเหมือนเป็นวันรวมของร่างทรงทั้งร่างทรงจีนร่างทรงไทยอะค่ะพี่เหมือนเป็นวันรวมจริงๆอะ
อา อา
คือทุกคนมาโดยไม่ได้นัดหมายนะคะพี่แต่ว่ามาปุ๊บแล้วก็
โอเคเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคือร่างทรงเนี่ยมาเข้าแล้วก็บอกว่าไอ้น้องเราคนเนี้ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว
คือเขา คือเขามาบอกเพื่อเพราะอะไร
เขาบอกว่า
เออ
คนที่อยู่ในตัวน้องหนูเนี่ย
เออ
เป็นเจ้าสุสาน
เป็นเจ้าสุสานอืม
เป็นคน ค่ะเจ้าสุสานนะที่นี้อุ้ยขนลุกเจ้าสุสานนะที่นี้คือคนที่ตายคนแรก แล้วก็เป็นคนเฝ้าสุสานก็คือว่าเขาเป็นคนคุมผีในสุสานนะคะพี่ง่ายๆอ่ะ
อาอาโอเคอืม
แล้วคราวเนี้ย แม่หนูก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงได้บ้าง
อา
ว่าจะให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องเราต้องแบบว่าไป คือต้องคุยกับเขาอะพี่ว่าเขาว่าจะเอายังไง
เอออา
ถูกไหมคะเพราะเราก็ไม่รู้
แล้วคุยแล้วว่าไง อืม
แล้วคราวนี้ก็ก่อนที่จะคุยอะค่ะพี่คือเขาก็ย้ายน้องหนูจากบ้านหนูเนี่ยไปบ้านของร่างทรงซึ่งมันไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะค่ะอยู่ห่างกันไม่กี่หลังคาเรือน
ครับ เออ ครับ อืม
แล้วถึงก็พอย้ายไปปุ๊บ ป้าหนูอะโทรตามร่างทรงจีนนะคะอีกสององค์อะที่ว่าเป็นอาจารย์พวกหนูนี่แหละ
ครับครับ
เขาก็ตามมาปุ๊บแล้วก็เขาก็มีการประทับร่างอะไรกันใช่ไหมคะ
เออ ครับ
แล้วพระจีนเนี่ยมีการเชี้ยลิ้นคือเอามีด เฉือนตรงลิ้นให้เลือดมันไหลอะค่ะพี่
อา
เพื่อเป็นการรักษาใช่พวกม้าทรงอะค่ะพี่เวลาม้าทรงเขาลงประทับทรงอะ
อาโอเค เรื่องนี้อันไหนที่มันไม่เกี่ยวมากเราตัดไปก็ได้แล้วทีนี้พอ
ไม่ คืออันนี้มันเป็นประเด็นเลยค่ะพี่แล้วไอเลือดที่เขา
อาโอเค กรีดตรงลิ้น
ไอ้นี่ออกมาใช่ค่ะ
อืม
เลือดที่ร่างทรงกรีดลงมาเนี่ย
เออ
คือน้องหนูเอามือลูบ ตรงเลือดอะค่ะพี่ลูบถูตรงนั้นอะแล้วก็เอาขึ้นมาเลีย แล้วบอกว่าเนี่ยกูหิวนะกูหิวกูจะกินเนี่ยกูจะกินเขาพูดอย่างเงี้ย
อา
แล้วแบบว่าคือ พี่เขาพอเขากินเลือดอะไรเสร็จใช่ไหมพี่ แม่หนูอะให้คนนะวิ่งไปซื้อเลือดหมูอะค่ะ
ครับ
เลือดหมูที่ว่าเป็นเลือดสดๆอะ
อืม
ในถ้วยไอใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปประเคนให้เขานะเขาไม่เอานะพี่เขาเตะกระจายหมดเลยเขาบอกว่าเขาอะจะกินเลือดคน
อา อ่า
เขาไม่เอาสัตว์อะไรใดๆทั้งสิ้นเขาบอกเขาจะเอาคนเนี่ย
อ่า
แล้วก็เขาก็ชี้มาที่หนูเขาก็ชี้มาด่าหนูว่า มึงก็เหมือนกัน เนี่ยไปเก็บของของกูมาไม่ขอกูสักคำเห็นแม่กูทำให้แม่มึงกินไม่ได้เขาพูดอย่างนี้
อ่า อ่า เราไปเก็บอะไรเขามา
เก็บหมากพี่
เก็บหมากของเขามาถูกไหม
ใช่ค่ะเอามาให้แม่
แล้วเขาเหมือน ไม่พอใจเรา
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปเรื่องนี้คือยังไงอะครับ
คือบ้านหลังนี้นะคะพี่ไอแล้วก็พี่คนเนี้ยก็คือว่าพอเขาไปแก้ไปอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเสร็จพิธีกรรมอะไรของเขาเนี่ย
อ่า
แกก็อยู่ต่อนะคะอยู่ต่อจนครบสัญญา เช่าบ้านไอสัญญาเช่าอะค่ะพี่
ครับ อ่า
แกเล่าให้ฟังว่าแกเจอแบบนี้ทุกวันค่ะพี่หลังจากที่แกเปิดเสียงให้ฟังอะแล้วพอหลังจากนั้นที่แกไปอยู่อะแกได้ยินเสียงคน
อ่า
ลากโซ่ปิดประตูบ้านเคาะประตูยัน
อ่า
วันสุดท้ายที่แกจะออกมาจากบ้านหลังนั้นนะคะพี่
อ่า
แกเห็นคนอะนั่งกันเต็มบ้านแกเลยแล้วเหมือนกับว่ามีคนมาจับแขนแกกับลูกแกเหมือนกับว่า
อ่า
เหมือนจะฆ่าแกให้ได้อะแกบอกนะ
อ่าโอเคนะฮะเอาเรื่องประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องประมาณนี้นะฟางมีหลายจุดที่พี่อยากจะถามฟางมากเลยนะจุดแรกก็คือ
ค่ะ ได้ได้
ไอ้คนที่ลงไปล้าง
ค่ะ
ไอ้ บ่อเก็บน้ำอ่ะ
บอ อ่ะ
แล้วมันขึ้นมายังไงอ่ะ
ค่ะ ก็คือว่าตอนแรกที่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะพี่คือมันจะมีเชือกเส้นใหญ่
อ่า
คือเขาพาดลงไป
อ่า อ่า
คือไอ้ตอนแรกเนี่ยมันขึ้นไม่ได้คือพอทำพิธีเสร็จเขาก็ขึ้นเขาก็ปีนไอ้เชือกนั่นนะคะขึ้นมาปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะใช่
เอาตอนขึ้นยังไงตอนขึ้นยังไง เออ อ๋อปกติ โอเคนะด้วยความที่เราไปจุดธูปขอเขานะฮะแล้วก็ทีนี้ตอนน้องเรากรี๊ดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟางบอกว่าน้องกรี๊ดเพราะว่าโดนผีเข้า
ค่ะ
นะฮะแล้วน้องเขาบอกไหมเขาโดนผีเข้ายังไงอ่ะ
เขามาบอกแม่ว่าเนี่ยเขาอะล้มรถนะไม่รู้ใครอะดึงหลังรถเขา
อ้าวแล้วตอนนั้นบอกอยู่ในห้องน้ำ
พี่จำได้ไหม แล้วเขาก็ไปอาบน้ำพอออกมาจากห้องไอพอออกมาจากห้องน้ำอะพี่มาแต่งตัว
อ่า อ่า อ่า
เขาก็เกิดอาการเลยไง
อ๋อเหมือนผีเข้าเลย
ใช่ค่ะ
โอเคเรื่องประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสรุปเรื่องของฟางนิดนึงนะอาจจะตื่นเต้นนะฮะอาจจะเรียบเรียงได้
ค่ะ ตื่นเต้นด้วยพี่หนูเพิ่งเจอพี่เขาวันนี้ไงแล้วก็นึกขึ้นได้พี่เขาขอร้องให้หนู
ไม่ถูกต้องไม่เป็นไร โอเค อ่า งั้นอย่างนี้ เดี๋ยวหนูฟังพี่นะเดี๋ยวค่อยๆสรุปกันไปนะเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะงงนิดนึงคือ
เล่าให้ฟัง ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
รุ่นพี่เราเนี่ยไปเช่าบ้านอยู่นะครับที่ระนองถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นบ้านที่รูปทรงแปลกมากเหมือนบ้านต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอเข้าไปอยู่เนี่ยสิ่งที่ผิดปกติก็คือเขาเนี่ย
ใช่
จะอัดเสียงไว้ในโทรศัพท์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อัดเสียงไว้1 อาทิตย์เลยอะฮะ
7 วันใช่ค่ะ 1 อาทิตย์
7 วันเพื่อฟังความผิดปกตินะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นผีหรอกนะอยากจะดูว่ามีโจรหรือเปล่านะครับแล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมาจนสุดท้ายเนี่ยมาเปิดคลิปเสียงฟังนะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากโซ่เหมือนมีโซ่ตรวนอยู่ที่ขานะครับแล้วก็เป็นเสียงแบบประตูดังตึงตังตึงตังตึงตังนะฮะอันนี้ก็ผ่านไปจนสุดท้ายน้องเนี่ยเข้ามาน้องที่เป็นผู้หญิงนะครับเข้ามาก่อนหน้านั้นก่อนจะเข้าไปขับรถไปล้มถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับวิญญาณมันตามมาจากตรงที่ล้มนั่นแหละนะฮะพอมาถึงที่บ้านเหมือนกับผีเข้าเลย
ค่ะ ค่ะ
พอผีเข้าเสร็จปุ๊บก็มีลุงคนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรง
นะฮะมาเข้าทรงตรงนั้นพอดีก็บอกว่าเฮ้ยที่นี่ไม่ธรรมดานะให้พายน้องคนนี้ไปที่บ้านร่างทรงเขาทีนี้ก็มีเทพมาประทับเพียบเลยมีเทพจีนด้วยแล้วก็ปาดลิ้นคนที่เป็นร่างทรงเทพป่ะฮะหรือว่าปาดลิ้นน้อง
ปาดลิ้นคนที่เป็นร่างทรงอะค่ะเขาเรียกว่าเป็นการเชียร์อะค่ะพี่
ปาดลิ้นคนที่เป็น โอเคปาดลิ้นคนที่เป็นร่างทรงเสร็จปุ๊บไอ้น้องคนที่ผีเข้าเนี่ยเอามือเนี่ยไปลูบตรงเลือดตรงลิ้นที่เลือดไหลแล้วก็เอามาเลียก็บอกว่าหิวกูหิว นะแม่ของเราเนี่ยก็เลยไปให้คนเนี่ยไปซื้อเลือดจากตลาดมานะครับแต่เขาก็เตะทิ้งหมดเลยบอกไม่เอากูจะเอาเลือดคน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นเหมือนกับคนแรกที่ตายที่สุสานแห่งนี้เป็นคนที่เฝ้าสุสานแห่งนี้
ค่ะเขาเรียกว่าเจ้าสุสานค่ะพี่
เจ้าสุสานนะฮะเรื่องราวก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
นะฮะตั้งชื่อนะ
คือ เดี๋ยวหนูขอเติมอีกนิดนึงนะคะพี่
เออเอา
คือหลังจากที่พี่เขาอยู่บ้านหลังนี้ครบ1 ปีตามสัญญานะคะพี่
เออ
หลังจากนั้นเขาก็ด้วยความที่เขาหลอนอะเขาขับรถอยู่ในตัวเมืองระนองอะค่ะพี่รู้สึกตัวอีกทีตัวเองอยู่มหาชัยอะ
อ่า ฮะ บ้าจากระนองมามหาชัยมันไม่ใกล้นะ
ด้วยความที่แบบ คือเขาเหมือนกับว่าเขาล่องลอยไประยะหนึ่งอะค่ะพี่เขาเพิ่งมาหายตอนที่เขาย้ายไปอยู่บ้านแม่เขาอะค่ะ
อ๋อเอาก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะ
ค่ะพี่ขอบคุณ หนูอาจจะเล่าไม่ดีนะคะพี่เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะเตรียมตัวดีกว่านี้
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันเพราะว่าด้วยความที่
ขอบคุณมากค่ะ
อาจจะพูดติดทองแดงด้วยไหม
ตื่นเต้น ใช่ค่ะหนูเป็นใต้ค่ะ
นะ ทักทายกันเป็นภาษาใต้หน่อย
สวัสดีค่ะ
เออดีขึ้นไหมโล่งขึ้นไหม
<laughs> ลองพี่
เอออ่ะพู
อยากพูดใต้มากเลย
ดถึงพี่น้องในภาคใต้หน่อยที่ใครกำลังฟังอยู่ตอนนี้อ่ะทักทายหน่อยจะสงกรานต์แล้วเอา
สวัสดีค่ะต้องการก็ขับรถกันดีๆนะคะก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะอย่าดื่มเยอะนะ
เออ เออ <laughs> โอเคโอเคโอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเช่นกันฮะ
พี่นัท เรียกผิด เมื่อกี้หนูเรียกพี่ขวัญไงขอบคุณมากค่ะพี่นัท
<laughs> เออเออเออโอเคโอเคโอเคเอาแค่นี้นะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดี